เห็นหลายคนเขาว่าเดี่ยวนี้เขากำลังนยิยมกำลังเป็นราคาเนาะมักทุรเรียนเนาะทุกคนเนาะเ <c oughs> ดี๋ยวไม่ได้อึดยังมักทุรเรียนขายแพงอะแถวว่าคอยนี่ให้เป็นลูกเคยเจ้าของสวนมักทุรเรียนเห็นปะคือตะกี้นี่ก็ทุกข์ยากลำบากแต่ว่าเดี๋ยวนี้กาแฟมันเป็นราคานะ่ะเบิ่งเพื่อนแต่ละหลังนี่แต่แบบแต่หลังมากไงนะเนี่ยเบื้องเพื่อนน้สาวก็เลยนี่นะ <c oughs> สวัสดีครับสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อครับตอนนี้เขาก็อยู่เพื่อนพัวเถาเนาะทุกคนเนาะสีพามาเบ่งอาณาจักรสวนของพัวเถาว่ามียังแน่หลายอย่างเนาะทุกคนเนาะนับตั้งแต่อ่าสากขบือยันเฮือบหมักหมอกหมักม่วงหมากัวหลอกเัือเลียนหมากไหมนี่ก็จะกป็นลายแห้งขนาด มันหล่นนี่ก็หมยอยงม่วงลู่นี่ทุกคนลายแห้งอยนี้เพื่อเป็นยังอนอนนด้นี่เป็นยังงามลุกอูนะหน่วยนี่สกระปั่นเพื่อนี่หน่วยสัมคาวุ่แหละแต่กะชิพาทุกคนมาเบิ่งอ่าหมากใหม่หลายอย่างแห้งเนี่ยทุกคนจักหน่อยเทาสีไปอันนั้นเนาะไปบ้านแม่แม่แถาของดอลลี่เราบบสบายแม่แถาแม่ของแม่ดอลลี่นะนี่ก็เป็นกุ้งมะขามป้อมเห็นไหมนี่ เป็นยาเลยนี่หายากเลยมาคามปอบนี่จะเอาใบหยากร้ยนี่จะให้เบิ่งนี่นี่เห็นไหมนี่เจียมาคามป้อมนี่เขาเอาไปดองเหล่าหรือเอาไปกินเนี่ยมันเป็นยาสำนีก,กกับพี่กินเลยนี่เออมพี่นี่งอนอยู่มันเพิ่งิรายการที่สำคัญก็คือเห็นหลายคนเขาว่าเห็นหลายคนเขาว่าเดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมกำลังเป็นราคาเนาะมาคือเรียนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวไม่แต่อึดยังมาคือเรียน คอยแห้เป็นเจ้าของสวนผู้แต่อึดป้านเอาว่าคล้ายสนันวันไหวกันอยู่ขายแพงอ,อะแถวว่าคอยนี่แห้เป็นลูกเคยเจ้าของสวนมักถั่วเย็นนี่มั้งลายแห้งขนาดมักไม้นี่ลายแล้วปลูกนี่มักซีด้าก็มีเด้นี่หมักฝรั่งเนี่นี่เดงหงปาเฮ้ยฮะเดงหงปาเนี่ยพวกโง่โงอหมักซีดา้า Kidnai này đấy này nì đấy, Nì này, này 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 là cốc này oh, à, nào đổ, nào đổ mai, à. mai, này à, không, mà đổ đổ khe, này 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 khe, này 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 cốc, này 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 mẹ, đỏ, đỏ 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 ก๋าแฝ่คือกันเวลเรากินกระปุล้วก็มาเบิ่งยังอีกรายทุกคนหมากไล่แห้งได้หมักใหม่เนี่ยเขาทางได้แล้วแบบนี้โอเบไปกินหนึ่งกระขาก้เนี่ยมากล้วยกับจุนจุนเลิปปูมากล้วยปลูกแล้วบ่คอยกินนะเดี๋ยวสิพาทุกคนเขาเบิ่งหมากใหม่เนาะสวนกระฝงกาแฟกับลายเด้อทุกคนก็เท่าพอแล้วมาปลูกเนาะเอาใครใจได้แล้วเนี่ย โอ้โห oh, oh, e, ่ดนี่ก็เป็นหมักสมโอเดยนี่กุกหมักสมโอเดยนี่อุ้ยกก๊กยังหมักยังว้นี่ปะอ๋อหมักจันเลยทุกคนหมักจันกินกับสมนี่แซรทาแซร์เสแปรว่ายูม่ก้าเนี่ยงบนน้มีเด้อสิบอกห้หมักจันนี่ไอ้อื่นนี่หมักจันเขาอึนว่ะเขาขายกินกับสมเขาอึนว่าหมักจันส่วนร้ายมันจะเป็นแต่เฉพาะปากซองแล้วก็เฉพาะอยู่ปากซองนะอยู่เล่านะเฉพาะอยู่ปากซอง ขีดเน่าหนาวมันจะมีหมักจันทรางในมันเนี่ยมันจะเป็นออกสมบมรณหวานฉ่ำฝาดกินกับแจ่วเกลือนี่แซบ่บโอ้พอมวัตถุร้ายขนาดร้ายแห้งขนาดนีหมักจันเร์นี่นี่หมักจันทร์เหมือนไรแห้งขนาดโตหมักจันนี่กินนี่แซ่บเด้ยนี่เขาไปดองกันอยนะหมักจันสวนปูเถ้าอยร้ายขนาดเนี่ทุกคน นี่ก็ตุ่นกาแฟเป็ดไก่แล้วก็เลี้ยงหลายอยู่เป็ดไก่กุ้มมงมงังม่วงแล้วก็มีกุ้งถเรียนอีกกุ้งทัเรียนแล้วก็กุ้งถเรียนตัวนั้นอีกโอ้หลายนี่ก็เป็ดสวนพักสวนหมักเน่าแล้วหมักเน่าก็บักเตหลายเนี่ยาลายแถายลายบานนะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปบ้าน มีเท่าเดิีล่ะนะทุกคนเนาะออกมาแล้วเมื่ออื่นนะทุกคนเนาะเจอกันอยู่อุบลเด้อสิพาเบอร์เจียไปไทยครั้งแรกสิพาเผินไปอะไรก่อนไป,าากกไปเต้นก่อนฮะมังมี่ไปโหลดไปโหลดเอาโอเคดีไม่ต้องเ,เ,เ,เป็นลกูกเป็นลูกหรืเต็มเลยอ้อยนี่กะ หากุ e ๊กตไหลูหลักก็ไปลูกเชือดเะที่ว่าตัวนี่ตัวแดงๆนี่งามเลยนี่งามบ้างวะไอลูกเชือดเนี่ยฮะมีแดงๆนี่โอ้โหเห็ุดอกเออข้ามือเกี่ยเง้อนี่ซุ้มอนี่หมองหมี่มอมุุงนี่เป็นพักเปียพักเต็มอยพักยังอยู่นพักกาดพักกาดเียพักกาดโมาิจจะลุนถิมนั่นก็มีนะ พักหนึ่งเนี๋ยวที่ก็เลือดแป้งนี่ก็คักยันใบกบยายมามึงนะฮเลือดแป้งหนี่งอะเจนเนาะใบกบยายอีกตัวนึ่งเดน๋ยวมักโซเดียนกับบักไงมันหมกมี่หกมีเออมักมี่ักโซเดียนตัวเขาบึงดีถูกลายตอนนี้เรากำลังเดินทางเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าไปพุ่นน่ะทางมันบบทีก็เลยหลุดกระเถาบไป รถกระบะจักรศาสตร์ได้เนาะสิมีหนามูเอ้าขี่รถไปเถาก่อนซักฝนก็สีตกแล้วไปโอเคเมยขึ้นเตรียมโอเคริสโก้เนาะลองมาเปลี่ยนรถตัวนี้เนาะเพราะว่าทางมันย่าขนาอยูขืนหาน่าคำมีเศร้หน่อยกับเมื่อบ้านเลยเมื่อบ้านเลยเห็นแม่คำมซีโทรมาอยู่ว่าไปตีกันอยู่พุ่นคำมซีกันเลยตีกับแฟนอยู่พุ่นบิ๊กบิ๊กว่าซอยเน่ะแม่คำมซีโทรมาเน่ะ มาเอากันแล้วนี่อาจจะกินเห็ดเพาะแกงเห็ดเพาะว่านนี่เดีแกงเห็ดเพาะแล้วมันอันนั้นพี่กันดีกว่าเห็ดเพาะมันอ่ามันมันน,อน้อยแบบนี้นี่อาจจะกินเห็ดเพาะก็เลยยองกันแบบนี้ซ <c oughs> ีกับสน้อยกันเลยไปเจอกันอยู่พุนะ่นเลยทุกคนเนอะร้านอยู่วะตอนนี้เขาก็ตัดภาพมาที่ <c oughs> อ่าไ <c oughs> อเจ้าลูกชายอยูล่ลงในเข้มเบียร์ข,ขงนั่นตอนนี้ก็มาหอดเลยเนาะทุกคนเนาะ บา้า,บานพอถ่าบา้านพอถาไม่ถ่าด้านนี้มาเห็นโุ๊กแอปเปลิลลาวมาโตก็กินแถ้ากินหวานเนาะมาขมบูดเปโอ้โดกขนาดมาแต่ออกกินเนี่ยนี่มึนจนหิบบ่เฮ้ยสมไม่ไ้กินไม่ได้สมเ้เจี๊ยจาเอาโต๊ะอันตีเี่ยจำบีย่าขอี่นี่าผูอันนึงอยู่หื่นนะยกันโม่นีได้เดแดนี <c oughs> ่ nó ชมพูเนาะ nữa ยัดใหม่บ่อ๋อมี nó แล้วเด้อ nọ อืมบ้าน Bố แซ่บ มะส้มผู้หรือว่ามะเกี๊ยงือมะเกี๊ยงอะไรต่างไงก็กินแบบมะเกี๊ยงมันจะมีไนมันเถอะเป็นแบบมีไนแข็งๆอยู่ข้างในเนี่ยอือมะเกี๊ยงสิมันฮะมันมีไนแบบ มันออกหวานๆคือคิวเนี่ยเดินฮะกกกระฟอกกาแฟนะทุกคนนะเงี้ยนี่กาแฟนี่แพงไมีราคาเลยมันไม่บออีกเหมืเก็บมันขิ้เนี่ตาตาเดี๋ยวไปขี้ตะทุงหูตามตันี้่รู้อขี้ตังได เดีก็นั่งเนชุบเขาคนชุบเขาเขตเขตปากซองนี่ปลูกยังกระเป็นทุกคนเอ้ยปลูกยังกระเป็นทิ่มในนั่นในนี่ลงกระเป็นเบิดหมากไม้ร้ายหมักตอหมักทั่วีหมักนาวหนิกระเต็มอยู่ก็ระสออหนบหมักนาวร้ายพุ่งหมากนาว โอ้ตาสะออนขนาดเนาะหายหูหายอื่นบึงมงฮะลงกลุ่มในกระจับไม,ม่เหนน้ำมีมีกล้ามีป่าวะตอนนี้ก็ออกมาเนาะทุกคนเนาะใส่ทุกคนบึงบรรยากาศตามทางเด้อทุกคนเด้อ <c oughs> เพื่อนลังนี้ม่แต่หลังบัง่า,นาหนึ่งเขาขาดกาแฟอืมคือตะกิน้นี่กระทุกยากลำบากแต่วาเดียวนี้กาแฟมันเป็นราคานะบงเพื่อนแต่ละลังมีแต่แบบ ลงมักใหญ่นะเนี่ยเบิ่อเลยนะางงางชางอยู่เต็นเงื่อนลัง่ๆไว้เเห็นด้วยแหงในันนี้เงื่อนลัง่าๆอยู่้ายกาแฟ้ายาไปเนอมีเพลงติดเลกซิอีกวันนึงนะ เขาขึ้นก็ตื้นลางใหญ่ๆเ้อแถวนี้ไอเจียคนไหนอยากมาเอาเมียแถวนี้วาสันสำหรับใครแถบนี้บ่งคลิปอยู่กะอย่าลืมเเฮ้ยหยอกพี่สาไหมดีๆกองูจะกันนี่เอ้ยสาวนี่นะนี่ขั้ทางเอ้ยห cái, sẽ làm đi đi cái này Để à. Để được. sao này sao cái này cái này đây, cái <laughs> Đây đây cái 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 Đây. cái <laughs> <đúng rồi. cười> Đây. đây <laughs> ยังไงมันโมเมนต์น้ำมันต้องซิงก์ระเสือกโอ้เฮือนลังนี่ก็บังง่่งได้ทุกคนนี่ลวยเด้คนปากสองเส้ได้ทางมันนี่แหละทางมันก็นอยากมุนลายตามหีดของประเทศนี่ลายยางนี้ทางมนนี่แต่ว่าเพือนนี่มิเตลังงง่าเนี่นะมีแต่คนลวยเก,ยกาแฟ หลุดไขมาบ่ได้ก็จิไปเอามาเนะี่ยบกี่ผู้ทางถ้าเป็นในบ้านก่อนสิมาแป้งเบื้อแถว้น่อันนี้ถ่ายให้เบิง่งยืนแต่แ่าบรรยากาศมันงามแลวก็ทางมันบ่งเอาฮะฮะคันท้ายมีลูกเนี่ยบนแนะน้าให้มาเนาะย่านลูกออกเลยนะนี่ ลูกย้อนเลยนะนี่เขาจะอท่องกวขีในขีออกเลยเจอกันอยู food, no. ่บ้าน right> ้เบแยทังหมว่าคันมีหูสาวมเจ้าอยู่ด้บอสฮะฮ็ดให้เฮ็ดสวนยี่ได มีรถมีรถมีเฮือนมีเมียมีเมมีมียฮันสล็อตบอสล็อตบอเกียวบได้หรอกไก่ไก่กับบ๊อได้หรอกบรได้ตอนนี้ก็มาห่อหันแม่เ่าทุกคนเนาะมันเปลี่ยนหลดขึ้นตลาดปากซองตลาดปากซองอยู่เฮือนแม่เ่าแม่เ่าแม,าม,าม,ามานขายเข่าเนาะ คล้ายเข่าคล้ายเข่าซานอาหารแห่งนี้นะไม่เป็นไรเลยนมันฉีเปลีอนนะไปมนไอ้เจียกับมายืนจะคล้องหานโทรศัพท์นี่เนาะหานพี่น้องเพิ่นเพิ่อนวะเพื่อโทรศัพท์มาจำตลอดใล้เข่าวีเดียนวมาแต่ดองเนาะอี้ายมีสายเจาะเลยฮะม้ายเจาะจำเจี้ยบจ่ะเจียเจี๊ยบจี๊ดี ขยันเปล่าอยู่ใครเป็นใครก่เต็มอยู่ปากซองนี่อากาศดีเสียได้อย่างเดียวคือฝนมันจะตกตลอดฝนตกตลอดปีฝนตกกระแถวว่ะฝนตกเนาะทุกคนเนาะเอ้าคลิปนี้เข้าก uh, okay, so ับช mm ิโจบเพียงแค่นี้เนาะเดี๋ยวไปด้วยกันกันนะรวบมาเต็ดดงเจอกันคลิปหน่อยนะทุกคนเดลยมันหนาวเลยสิครับโหลดเมื่อก่อนพอมันหนาวอยู่นี่นี่คือห่านในแถวมาพร้อมมาเปลี่ยนโหลด แปลุ้นแล้วแหละก,กับิกลรบคขึ้นเนาะบันนี้บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อ